Welcome. Ladies and gentlemen. Three, two, one.
โอ้ ใครอยู่บนหัวฉัน ไปไปไป แหละเราดูอยู่ พ่อใครอยู่บนหัวแม่ นามีมาเร็ว พ่อเรียกลูกพ่อเรียกลูก พ่อเรียกลูก พ่อเรียกลูก
ลงปูแล้ว ให้อยู่น้ำ ให้อยู่น้ำบอกนะครับมีบริการให้นะครับ
แต่ตอนนี้ใครอยู่บนหัวฉันไม่รู้ คือตอนเนี้ย ของใครไม่รู้อยู่บนหัวบัวอ่า
เช็ครถด้วยนะครับเช็ครถด้วย
ใครไม่รู้ อ๋อเหรอ ใช่เหรอถ้าของเราทำไมเขาไม่เอามา
เอาวันนี้ใครมากับเพื่อนไม่ได้มากับใครชื่อไม่ด้วย
โอ้ย
เออนี่แหละ
เรียกลูกเรียกลูก เรียกลูกเลย โรเบนโรเบน
จังหวะแม่งไปจะเกาะมาคอทำไงวะเนี่ย
ต้องรีบไปเอา ลูกกูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นู่น
ไหนกันไหนอะตอนเนี้ยไม่เห็นละ ไม่เดิน เดินกันสนุกไหม
ข้างในครับผม
ลูกฉันอยู่ไหน
สองตัวซ้ายตัวเล็กนั่น
เออเห็นแล้วเห็นแล้วละ แยกละแยกละ เออรู้แล้วนะไม่ต้องสั่งเลยแยะหรอก พ่อไกลแล้วนะ มันจับแสงยากอะเพราะว่ามันมืด อยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่เหรอฝูงนี้เหรอ
ถูกนะ นู่นของ
ไหนอะ เออเห็นอะไรเห็นเห็นเป็นลม แต่ตอนเนี้ยคือในกล้องมันมองไม่เห็นละ พ่อเรียกลูกพ่อเรียกลูก พ่อเรียกลูก พ่อเรียกลูกเรียกเรียก พ่อเรียกลูก ไปนู่น
อะไรอีกแล้วเนี่ย
นะ โรเบน โลเฟ่ โลเฟ่ นะแมรี่โอ้ใครวะ แมรี่แมรี่
อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนแล้วไปอยู่เมืองชนก็คิดถึงเมืองนนท์นะ อยู่เมืองชนจะกลับเมืองนนท์แล้วไปอยู่เมืองนนท์ก็จะกลับเมืองชนนะ
ไม่เห็นแล้ว ตอนเนี้ย อยู่ไหนไม่รู้
ขอให้ได้กลับบ้านคืนนี้เลย
ตอนเนี้ยจับจับใครไม่ได้แล้วตอนเนี้ย มันย้อนย้อนกล้อง ก็ลูกอยู่นู่น โรเบน โรเบน บินไปแล้ว
ที่เราปล่อยหลังคอนไง
เออ พ่อดูลูก
มีล่า
ชูชูชูเรียก
เฮ้ยนี่ไงพี่เสือโผล่เข้ามา
มาแล้ว
ไม่รู้
คือตอนเนี้ยลูกเมีย
นี่ไง
Put your hands up in the air. Everybody put your hands up right now, so in the air. Like you everybody. Let's go.
นั่นไง แมรี่อ่ะ
ไปเดี๋ยวมันก็รวม สองตัวคู่กัน หาง่าย
แมรี่แมรี่แมรี่ แมรี่อยู่นี่ แมรี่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  แมรี่ อุ้ยอ๋อนี่นี่นี่ โรเบิร์ต ไปไหนแล้วพ่อมึง
เฮ้ยพอเราพอเราจะไปบ้างอะเหรอ
ไม่ให้ไป
เราจะไปบ้างอะเหรอ
อืม มีของใครไม่รู้อีกตัวหนึ่ง ไป ก็ ไหนเรามองไม่เห็นนะตอนเนี้ย ตอนนี้คือมองไม่เห็นลูกอะ ที่ไหนไม่รู้อะ
นี่ไง แมรี่ไหน
ใครอะ พ่อแมรี่อยู่นี่พ่อแมรี่เออรู้แล้วรู้แล้วแมรี่อยู่นี่ อยู่ไหนอะ ตอนนี้อยู่นี่หรืออยู่นู่น อยู่นี่อยู่นู่น ลูกเราอะตอนนี้อยู่ไหน ไม่เหรอ ต้องดู นี่เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้คือแบบ ลูกกูอยู่ไหน ไม่ใช่นั่นก็ไม่ใช่พ่อลูกหาย เออเออเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหโรบินมึง โรบินอยู่กับลูก พ่อเป่าพ่อเป่า ลูกใครวะ อยู่ไหนอะหาไม่เจอแล้ว
นี่ไงสองตัวนี่ไง
ใช่ลูกเรียกไปไกล
ลักเก้ ลักเก้มาเลย
เอาขี้เมาขี้เอาอยู่ไหนชูมือขึ้นมาสุดๆมาแล้ว เอาผู้ชายคนไหนเมียตายแล้วชูมือหน่อย โอ้โห
หลบรถหน่อยครับหลบรถหน่อยครับ
ลูกเราอยู่นี่ใช่ไหม
นี่สามตัว
ก็ยกไปดิ เดี๋ยวมันก็เหนื่อยพอดีอะ
ใครวะอยู่กับผมตัวหนึ่งนั่นน่ะ อยู่ผมตัวนึงน่ะ
ลูกเราฉีกไปตัวหนึ่ง
ตัว
เอาเรียกลูกเดี๋ยวลงหัว พ่อเรียกลูกเดี๋ยวลงหัวลงมาแล้วพ่อ ชูมือสูงสูง เรียบร้อยลงไหม
Everybody, everybody!
ลูฟี่อะลูฟี่อะ นู่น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 มา พ่อหาลูฟี่ดิไม่เจอ นู่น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 
Are you okay?
โลเบ้โลเฟ่ออน
เอาวันนี้ใครมากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนชูมือขึ้นมาในสูงหน่อยแล้ว มากับเพื่อนแต่หน้าตาดีกับเพื่อนส่งเสียงหน่อยอีกหนึ่งทีเลย โอเค
ลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่ นามินามิ
Everybody put your hands up in the air.
หนึ่งสองไปไปไป หนึ่งสอง
有话要说有话呀。